สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวแม่ผึ้งมาชวนทำกล้วยดองน้ำผึ้งยาอายุวัฒนะขนาดเอกที่สามารถทำเองได้ง่ายๆเลยค่ะ วันนี้แม่ผึ้งเลือกใช้กล้วยน้ำว้าที่เริ่มสุกนะคะ เวลาดองแล้วจะไม่นิ่มไม่เละเกินไป และก็น้ำผึ้งแท้ๆนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม่ผึ้งเลือกใช้ของดอยคำค่ะ เพราะว่ามีความหวานหอมแบบธรรมชาติ ขวดโหลที่จะใช้ในการดองนะคะ อันดับแรกก็หั่นกล้วยออกมาก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำไปล้างทำความสะอาดแบบง่ายๆกันค่ะ กล้วยที่เริ่มสุกเนื้อไม่เละนะคะ เปลือกจะเหลืองนวลไปทั้งใบแบบนี้ ในการล้างกล้วยให้สะอาดแบบง่ายๆเลยแม่ผึ้งจะล้างในน้ำเกลือค่ะ ใส่เกลือไปหนึ่งช้อนชา แล้วก็นำกล้วยที่หั่นไว้ลงไปแช่ในน้ำเกลือประมาณสิบนาทีค่ะ วิธีนี้จะช่วยกำจัดสิ่งสกปรกแล้วก็เชื้อโรคแมลงต่างๆที่ติดอยู่ที่เปลือกกล้วยนะคะ หลังจากล้างแล้วก็ให้นำมาผึ่งหรือเช็ดให้แห้ง เวลาปอกเปลือกเพื่อนำไปดองจะได้ไม่มีสิ่งปลอมปนหรือว่าเชื้อโรคติดลงไปนะคะ สะอาดน่าทานค่ะ ขวดโหลที่เรานำมาใช้นอกจากจะล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ แม่ผึ้งแนะนำให้ลวกน้ำร้อนก่อนฆ่าเชื้อโรคนำกล้วยมาปอกเปลือกค่ะ นำเส้นใยออกให้หมดเลยนะคะ จะได้กล้วยที่ขาวๆอวบๆแบบนี้เลย เสร็จแล้วก็ให้ทุกท่านนำกล้วยเรียงเข้าไปในขวดโหลเลยจ้ะ ถ้าเราใช้กล้วยเยอะก็ต้องปรับขนาดขวดให้ใหญ่ขึ้นนะคะ วันนี้แม่ผึ้งใช้กล้วยประมาณสิบใบค่ะ ต่อจากนั้นก็ให้ราดน้ำผึ้งลงไปได้เลย น้ำผึ้งแต่ละยี่ห้อก็จะให้สีรสชาติแล้วก็กลิ่นที่แตกต่างกัน นี่ค่ะเราก็จะได้กล้วยดองน้ำผึ้งที่สะอาดน่าทานแล้วก็ทำง่ายที่สุดเลยค่ะ แม่ผึ้งจะเติมน้ำผึ้งให้ท่วมกล้วยเลยค่ะ จะได้มีสีสวย จากนั้นก็ให้นำฝามาปิดแบบหลวมๆเพื่อให้มีการระบายฟองอากาศได้ค่ะ ถ้าใครอยากลองทานแบบน้อยๆ มาทำตามแม่ผึ้งเลยนะคะ เราจะใช้กล้วยสองใบมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ จากนั้นก็หาเป็นขวดแก้วที่ขนาดกำลังพอดีค่ะ ใส่กล้วยลงไปในขวดเลย กล้วยสองใบที่เราหั่นใส่ลงไปก็จะได้ประมาณนี้ ต่อมาก็นำน้ำผึ้งใส่ลงไปนะคะ ให้ท่วมกล้วยเลย และที่สำคัญต้องให้มีช่องว่างด้วยนะคะ อย่าใส่จนเต็มขวด ปิดฝาขวดแบบหลวมๆ เพราะในหนึ่งอาทิตย์แรกค่ะ จะมีฟองอากาศดันขึ้นมาค่อนข้างเยอะ เราจะดองทิ้งไว้อย่างน้อยหนึ่งเดือน เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะคะ นี่แม่ผึ้งทิ้งไว้ประมาณหนึ่งเดือนเรียบร้อยแล้ว สีก็จะเริ่มเข้มขึ้นนะคะ ส่วนด้านบนก็จะมีฟองอากาศดันขึ้นมาแบบนี้ เราสามารถเปิดฝาไว้หลวมๆเพื่อระบายได้ค่ะ กล้วยดองน้ำผึ้งเป็นยาอายุวัฒนะ ช่วยปรับสมดุลแล้วก็บำรุงระบบเลือดในร่างกาย ช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งแล้วก็ช่วยชะลอวัยได้ด้วยค่ะ ปรับระบบขับถ่ายให้สมดุล ลดไขมันในเส้นเลือด วิธีการทานให้ทานหนึ่งช้อนโต๊ะ หลังอาหารเย็นหรือก่อนนอน สามารถเก็บไว้ได้ หนึ่งถึงสอง ปีโดยไม่เน่าเสียนะคะ ฝากกดติดตามให้กำลังใจครัวแม่ผึ้งด้วยนะคะ แล้วเรามารับชมสาระดีๆ พร้อมกับเมนูอร่อยอีกมากมายเลยค่ะ